รูปปั้นพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ที่มีอิทธิพลต่อพระพุทธศาสนาและความเชื่อของคนไทย พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์เป็นพระโพธิสัตว์ในรูปของความกรุณาของบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งปวง ปรากฏการสร้างรูปเคารพของพระองค์มีความหลากหลายไปตามความเชื่อทั้งในรูปสตรีเพศและบุรุษเพศ ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะเรียกชื่อของพระองค์แตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะ พระนามอวโลกิเตศวรเป็นภาษาสันสกฤต บางท่านอาจจะอ่านว่าอวโลกิเตสวระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความแตกต่างในเรื่องของการออกเสียงพระนามของท่าน ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการยอมรับนับถือจากพุทธศาสนิกชนที่มีความเชื่อถือและศรัทธาต่อพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ได้เลย ซึ่งเรามักจะเห็นรูปภาพหรือรูปปั้นของท่านในหลากหลายอิริยาบถ เช่น พระอวโลกิเตศวรที่มีสี่แขน พันแขน นั่ง หรือยืน หรือรูปจำลองแทนพระองค์ท่านที่คนไทยเรารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือ ในภาคของพระแม่กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิม ที่เรามักจะใช้สีขาวเป็นส่วนใหญ่ ความหมายของสีขาวเป็นการแสดงให้เห็นถึงธรรมะอันบริสุทธิ์ และปราศจากกิเลสตัณหา แต่ก็มีหลายๆภาพหรือรูปแทนพระองค์ในบางสถานที่ที่อาจจะใช้สีทอง หรือหลากหลายสีเกี่ยวกับอาภรณ์ของพระองค์ต่างกันออกไปเช่นกัน ขึ้นอยู่กับตามความเชื่อทางประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาของแต่ละประเทศนั้นๆ อาทิเช่น ชาวจีนจะวาดภาพพระอวโลกิเตศวรที่เป็นผู้หญิง ก็คือพระแม่กวนอิม ในขณะที่ชาวทิเบตจะวาดเป็นผู้ชายและเรียกว่าพระอวโลกิเตศวร แนวคิดของพระอวโลกิเตศวรในประเทศจีนที่ได้พัฒนาเป็นเทวีกวนอิม ซึ่งจีนกลางเรียกว่ากวนอิน แปลว่าพินิจสดับเสียงแห่งความทุกข์ร้อนเพื่อจะโปรดช่วยเหลือ ความหมายของคำว่าอวโลกิเตศวรเป็นการรวมคำว่าอวะ แปลว่าล่าง โลกิต รูปอดีตของคำกริยา โลก ซึ่งแปลว่าดู และอีสวระหรืออีสวน แปลว่า เจ้าผู้ยิ่งใหญ่ คำว่า อีสวน หรือเอสวน เมื่อรวมกันจึงมีความหมายว่า พระเจ้าผู้มองลงมายังโลก คำว่าโลกอาจไม่ปรากฏในชื่อ แต่สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน เช่นในพระนามในภาษาเขมรว่า โลเกสวรักษ์ เสถียรโกเศศนาคประทีปได้อธิบายไว้ในหนังสือลัทธิของเพื่อน สำนักพิมพ์พิราบ 2550 ว่าหากแปลตามไวยากรณ์ พระนามต้องแปลว่า พระผู้ที่ผู้อื่นมองดู นั่นแปลว่า พระองค์คงปรากฏกายให้เห็นโดยทั่วไป แต่จะอยู่ในรูปกายใดไม่ทราบได้ นอกจากนี้ในภาษาสันสกฤตยังปรากฏพระนามปัทมปาณี แปลว่าผู้ซึ่งถือดอกบัว หรือโลเกศวร เจ้าโลกในทิเบตจะใช้คำว่าเจเรซิก และเชื่อว่าอวตารมาเกิดเป็นทไลลามะกามาปา ประวัติของพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ หรือที่ชาวจีนเรียกว่า กวนซีอิมผู่ศัก หรือพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่คนไทยหลายๆท่านอาจเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิม หรือพระแม่กวนอิม ซึ่งในเรื่องการกล่าวขานคำนำหน้าชื่อของพระองค์ท่าน ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่า จะเรียกสรรพนามนำหน้าท่านว่าอย่างไรดี บางท่านให้เหตุผลว่าเราควรเรียกท่านว่าพระแม่มากกว่าเจ้าแม่ เพราะพระองค์ท่านเป็นผู้ที่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ซึ่งสามารถที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ท่านก็ทรงยับยั้งไว้ เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่า พระองค์ท่านยังมีความกรุณาสงสารต่อสรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิแห่งนี้ ซึ่งความหมายในชื่อกวนซีอิมหรือกวนอิม มีความหมายเช่นเดียวกับอวโลกิเตศวรในภาษาสันสกฤต คือผู้เพ่งสดับเสียงแห่งทุกข์ หรือสดับฟังในเสียงคร่ำครวญของสัตว์โลก ที่กำลังตกอยู่ในห้วงทุกข์ สำหรับคำว่ากวนซีอิมนี้ พระกุมารชีวะชาวเอเชียกลาง ผู้ไปเผยแผ่พระศาสนาในประเทศจีนเป็นผู้แปลขึ้น ซึ่งภายหลังต่อมาก็มีการตัดคำว่าซีออก ให้เหลือแต่คำว่ากวนอิมเท่านั้น เพราะคำว่าซีไปพ้องกับพระนามของพระจักรพรรดิถังไท่จง หรือหลีซีหมิงนั่นเอง สำหรับในทางลัทธิมหายานได้กล่าวถึงพระอวโลกิเตศวรในคัมภีร์ชื่อ สัทธธรรมปุณณคทริก ระบุว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้เป็นพระผู้ทรงมหาการุณภาพ ทรงช่วยมนุษย์ที่ได้ทุกข์ให้พ้นภัย ทั้งจากเรือแตกในทะเล จากโทษประหาร จากโจรภัยหรือภัยทั้งปวง เป็นผู้ทรงช่วยเหลือให้พ้นจากความชั่ว จากกิเลสความเศร้าหมองใจ และเป็นผู้ประทานบุตรให้แก่สตรีที่บูชาพระองค์ ซึ่งพระอวโลกิเตศวรสามารถนิรมิตพระกายให้เป็นใครหรือเป็นอะไรในรูปแบบใดก็ได้ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ เพื่อให้ท่านได้ประกอบพุทธกิจ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากต่างๆ ได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เพศชาย เป็นพระพุทธเจ้า หรือเป็นยักษ์ ดังนั้นจึงทำให้พระองค์มีนามต่างๆ ที่หลากหลายพระนามตามคุณลักษณะที่มีพบเห็นได้เช่นกัน เช่น พระมหาการุณิก พระโลกนาถ หรือพระโลเกศวร และพระปัทมปาณี ที่แปลว่า ผู้มีดอกบัวหลวงในหัตถ์ เสถียรโกเศศยังได้กล่าวอธิบายไว้อีกว่า รูปพระอวโลกิเตศวรที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาครั้งโบราณ จึงเป็นมนุษย์หนุ่มอาภรณ์อย่างนิยมของอินเดีย พระเศียรสวมมงกุฎมณีรัตน์ มีรูปพระพุทธอมิตาภะขนาดเล็กติดอยู่ข้างหน้า พระหัตถ์ขวายื่นออกในท่าทางแสดงความการุณ พระหัตถ์ซ้ายทรงดอกบัวแดง มักเสด็จประทับยืนอยู่ในดอกบัว พระชวีเป็นสีแดง บางทีเป็นสีขาว บางทีมีสีพระกร รูปที่สร้างในยุคหลัง มักเพิ่มจำนวนพระกรมากขึ้นไปกว่าสี่ ถ้ามีพระกรมากนอกจากทรงถือดอกบัวแล้ว ก็มีทรงถือสมุดหนังสือ เช่นพวกลูกประคำและหม้อน้ำทิพย์ นอกจากนี้ ดาราเทวี ซึ่งเป็นชายาของพระอวโลกิเตศวร ก็ถูกนับถือบูชาเทียบเท่าพระโพธิสัตว์เช่นกัน ดังปรากฏในแถบอินเดียเหนือ พระนางมีฤทธิ์เนรมิตกายได้เหมือนพระสวามี นักปราชญ์จีนจึงอธิบายว่า โตโล หรือดารา กับกวนอิม อวโลกิเตศวร เป็นองค์เดียวกัน คติความเชื่อดังกล่าวทำให้เกิดการควบรวมให้พระอวโลกิเตศวรมีรูปกายเป็นผู้หญิง เป็นที่มาของพระแม่กวนอิม หรือพระอวโลกิเตศวรในรูปกายสตรีในเวลาต่อมา ส่วนความเชื่อในประเทศไทยเกี่ยวกับพระแม่กวนอิม เชื่อกันว่าได้มีการบอกต่อและสืบทอดกันมาจากคนไทยเชื้อสายจีนในยุคก่อน และสืบทอดความเชื่อถือนี้กันมาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้ชาวพุทธมามกะไม่ว่าจะเป็นนิกายเถรวาทหรือมหายาน ก็ให้การยอมรับนับถือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนี้อย่างกว้างขวาง ซึ่งบางท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น โดยเฉพาะในการนำมาสร้างเป็นหนังหรือภาพยนตร์ ที่ได้นำมาเผยแผ่ทั้งในประเทศไทย จีนฮ่องกง หรือหลายๆประเทศในแถบเอเชีย ซึ่งในหนังที่นำมาสร้างเรื่องราวก็จะมีประมาณว่า พระองค์เกิดมาจากตระกูลที่สูงศักดิ์ เป็นพระธิดาองค์สุดท้องของพระเจ้าเมี่ยวจวงแห่งอาณาจักรชิงหลิง มีพระนามว่าองค์หญิงเมี่ยวซ่าน ซึ่งมีอุปนิสัยฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ทรงพระเยาว์และไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่เมื่อครั้นพระนางมีอายุที่สมควรกับการครองเรือน พระนางก็ไม่ปรารถนาที่จะอภิเษกสมรสกับชายใดทั้งสิ้น เนื่องจากองค์หญิงเมี่ยวซ่านมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะปฏิบัติตนอยู่ในทางสายธรรม เพราะความตั้งใจแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ในโลกให้พ้นทุกข์ ซึ่งทำให้พระราชบิดาของพระองค์ คือพระเจ้าเมี่ยวจง ไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก ถึงขนาดให้คนตามไปกลั่นแกล้ง และทรมานเจ้าหญิงให้มากที่สุด แต่เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านก็ไม่เคยถือโทษโกรธพระบิดาเลย จวบจนวันหนึ่งที่พระเจ้าเมี่ยวจงทรงป่วยหนัก และแพทย์ในพระราชสำนักได้บอกว่า ต้องใช้ดวงตาและแขนของคนที่มาจากสายเลือดเดียวกันกับพระองค์เท่านั้น มาทำเป็นยาที่รักษาพระองค์ พระองค์ถึงจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ ซึ่งเมื่อเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านได้รับทราบดังนั้น ก็ไม่ลังเลใจเลยที่จะสละดวงตาและแขนทั้งสองข้างของพระองค์เอง เพื่อรักษาพระราชบิดาของพระองค์ จนท่านหายจากโรคร้าย และต่อมาภายหลังจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ โดยได้เทพทางศาสนาเต๋า คือเทพไทไปซิงจิน ชี้แนะจึงได้บำเพ็ญบารมีตรัสรู้เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งทางศาสนาเต๋าได้ขนานนามท่านว่าพี่ลั่วต้งเทียนตี้หวาง หรือหยวนทงมู่จ่ายเทียนจุน ด้วยเหตุนี้พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเป็นเทพทั้งฝ่ายพุทธและฝ่ายเต๋าในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วที่ได้หยิบยกพระโพธิสัตว์กวนอิมให้เป็นเทพผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือพระถังซัมจั๋งในการเดินทางไปชมพูทวีปอีกด้วย และในประเทศไทยคนส่วนใหญ่จะมีความเชื่อกันว่าถ้าใครนับถือพระแม่กวนอิมก็จะไม่บริโภคเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นเนื้อวัวและเนื้อควาย ซึ่งความเชื่อนี้ก็เป็นหนึ่งในอิทธิพลจากซีรีส์และภาพยนตร์เรื่องกำเนิดเจ้าแม่กวนอิมในยุค 80 ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนเชื่อว่าผู้ที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมต้องไม่บริโภคเนื้อวัวเนื้อควาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ประเทศต้นแบบที่นับถือพระแม่กวนอิมไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน ไต้หวันหรือฮ่องกง ก็ยังมีการรับประทานเนื้อสัตว์ใหญ่เหล่านี้อยู่ เพียงแค่จะมีการยกเว้นทานเนื้อสัตว์ใหญ่กันในช่วงเทศกาลกินเจ ซึ่งถือว่าเป็นการงดการฆ่า และเป็นช่วงที่จะได้มีโอกาสบำเพ็ญกุศลให้กับตัวเอง และให้พระโพธิสัตว์กวนอิมในช่วงนั้นด้วยเช่นกัน ส่วนอีกเรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกันว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมแท้จริงแล้วเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย นักวิชาการและผู้ศึกษาธรรมะหลายๆท่าน ได้กล่าวไว้ว่า พระอวโลกิเตศวร สามารถที่จะเนรมิตตัวท่านเอง ให้เป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในปางใด พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาและพลานุภาพมาก และไม่ได้จำกัดพระองค์ท่านว่าต้องเป็นหญิงหรือชาย ดังนั้นเราจึงได้เห็นรูปพระโพธิสัตว์กวนอิมในปางต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ในหลายๆอิริยาบถ อาทิเช่น ถ้าพระอวโลติเกศวรโพธิสัตว์กวนอิมจะไปโปรดสัตว์ ก็จะแปลงพระองค์ตามความเหมาะสม เคยมีเรื่องเล่ามาว่า เมื่อมีผู้หญิงมาขอบุตร เมื่อปรากฏพระองค์เป็นชาย สตรีเหล่านั้นก็ตื่นตกใจวิ่งหนีไปหมด จึงจำเป็นที่จะต้องเนรมิตให้ตนเองเป็นหญิง นักประวัติศาสตร์ศิลปะยืนยันว่า พระโพธิสัตว์ในคติพุทธ ย่อมอยู่เหนือเพศหญิงหรือชายตามประติมาที่สร้างขึ้น ซึ่งพระแม่กวนอิมเมืองไทยสังกัดอยู่ฝ่ายพุทธมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายเต๋า อาจเพราะคนไทยส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน ก็บอกอย่างชัดเจนว่า ท่านใฝ่หาพุทธธรรมมาตั้งแต่วัยเยาว์ และพระแม่กวนอิมก็คือปางหนึ่งของพระอวโลกิเตศวร ซึ่งคนทั่วไปเชื่อว่า ท่านจะคอยช่วยบำบัดทุกข์ภัยต่างๆที่ตนเผชิญอยู่ ให้ผ่านพ้นไปได้ ตามที่มีผู้มาร้องขอต่อท่าน โดยเฉพาะผู้ที่มีศรัทธาและปฏิบัติตนตามแนวพุทธธรรมอย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขสมหวังตามที่ปรารถนา และสำหรับท่านที่ชอบฟังเรื่องราวธรรมะดีๆ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อรับฟังเรื่องราวธรรมะดีๆได้ในตอนต่อๆไปเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ